นะครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับฮีโร่ครับฮีโร่ฮีโร่เอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกนะครับผมเอเชียนเกมนี่ก็ได้
สวัสดีครับ
เหรียญอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถึงไปถามพี่สุบรรณ พันนนท์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหได้ยินข่าวว่าจะได้รับ การประดับยศ
ว่าที่เรือ
ว่าที่
เรือตรีครับ
เรือตรีโอ้โหต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ
จะได้รับเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างครับ
ก็เป็นวันที่หก
อืม
หกพุธที่หก
ครับผมผมอันนี้อันนี้โอ้โห
อาทิตย์หน้าเนี่ยครับ ครับผมครับ อ่าครับ
นี่คือจากการทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติด้วยก่อนหน้านี้นะฮะช่วงที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ได้รับเหรียญ เข้าร่วมการแข่งขันเอเชียนเกม
ครับก็เอเชียนเกมก็ได้เหรียญทองเอเชียนเกมเหรียญเงิน
เหรียญทองเหรียญเงิน
เหรียญทองแดงครบทุกเหรียญแล้วครับ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็ซีเกมก็ครบทุกเหรียญแล้ว
ครับครบทุกเหรียญเลย
ครับแล้วก็ไปโอลิมปิกโอลิมปิกโอลิมปิกไปสองครั้ง
โอลิมปิกโอลิมปิกว่าไง ครับ
ก็เป็นตัวเต็งนะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับจังหวะโอกาสนะครับบุญวาสนาไม่ถึงแต่ก็ได้ไปโอลิมปิกสองครั้งแล้วนะครับ
อืม ครับ ครับ อ่านี่ก็ถือว่าเป็นฝันที่เป็นจริงแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ได้รับเป็นนายทหารสัญญาบัตรแล้ว
ใช่ครับก็ในในฐานะที่ได้ทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นสมัยเป็นนักกีฬา
นะครับผม ครับ ฮะ
แล้วก็จนจนนี้มาเป็นผู้สอนทีมชาติไทย
อ่า
ก็พานักกีฬาไปแข่งขันเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมซีเกมนี่แหละครับไป
ครับ ครับ ครับผมตอนนี้ก็คือเป็นเอ่อสตาฟโค้ช
ครับผม ใช่
ของมวยสากลสมัครเล่น
ครับผม
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับหรือว่า
เป็นผู้ชายครับก็ดูดูด้วยกันนะครับ
ผู้ชาย อ่าดูด้วยกันนะครับผม
หลักๆจะมาดูผู้ชาย
ครับหลังจากที่เอ่อแผนวอร์มก็ตอนนี้ก็เป็นสตาฟสตาฟโค้ชนะฮะ
ครับ
อยู่ประจำที่
ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติมวกเหล็กครับตอนนี้
มวกเหล็กสระบุรี
ทีมทีมชาติไทยของเราเก็บตัวอยู่ที่นั่นครับ
ครับผมความรู้สึกนี่ก็ไม่ต้องบอกว่าดีใจแค่ไหนนะครับผม
ครับ ครับ
อยากให้พี่สุบรรณ พันโนนนะครับในฐานะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ชาติเนี่ย
ครับ
อ่ะ ฝากความรู้สึกหรือว่าบอกแฟนมวยหน่อย
ครับผมก็
นะครับผม
ในฐานะในฐานะที่ผมได้ทำชื่อเสียงแก่ประเทศชาตินะครับมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมนะครับโอลิมปิกเกมก็ไปแข่งมาหมดแล้ว
ครับ
ได้เหรียญมาหมดแล้วนะครับเหลือแต่โอลิมปิกที่ไม่ได้นะครับแต่
ครับ อืม
ปัจจุบันนี้ผมก็ไปเป็นผู้ฝึกสอน
ครับ
มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยนะครับของ
ครับ
ก็ในนามดูแลของสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็
ครับ
ก็รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มครับก็ได้ข่าวจากกองทัพเรือนะครับว่า
ครับ
จะเลื่อนยศเลื่อนขั้นเป็นว่าที่เรือตรีสุบรรณพนนท์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
ชีวิตราชการแล้วก็ชีวิต เป็นนักกีฬานะครับตอนนี้ก็จะทำ
อืม
ชื่อเสียงให้แก่กองทัพเรือทำชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม ครับ